สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับโครงการคีรีวงแคร์โปรเจกต์
พบกับโครงการคีรีวงแคร์โปรเจกต์ในกิจกรรม
ในกิจกรรม โรตีแผ่นแรก
โรตีแผ่นแรก ในกิจกรรมเราจะมีอุปกรณ์เตรียมให้น้องๆ ซึ่งอยู่ในถุงกระดาษถุงนี้ครับ ซึ่งในถุงกระดาษถุงนี้จะมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ
ก็จะมีแป้งโรตีสองลูกค่ะ มีนมข้นหวาน มีน้ำตาลค่ะ มีเนยค่ะ กระดาษห่อโรตีสองแผ่นค่ะ
โอ้แค่นี้เราก็ทำโรตีได้เลย
ไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้ค่ะเดี๋ยวน้องๆนะคะ
อืม
ต้องเตรียมของไว้ที่บ้านด้วยนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ
อืม
เป็นถาดไว้สำหรับเราแผ่แผ่นโรตีค่ะ แล้วก็มีตะหลิวนะคะ
อืม
แล้วก็มีกระทะค่ะ แล้วก็มีน้ำมัน แล้วก็ที่ใส่น้ำมันเล็กๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือกระทะไม่แก๊สค่ะ
ในการทำโรตีครั้งนี้อย่าลืมชวนผู้ปกครองมาร่วมทำกิจกรรมกับเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นการสร้างความสุขและความสนุกร่วมกันในครอบครัว ไปเริ่มกันเลยครับ
ไปเริ่มกันเลยนะคะ อย่าลืมล้างมือกันให้สะอาดด้วยนะคะน้องๆ
เพื่อความปลอดภัยในยุคโควิด
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็หยิบถาดขึ้นมาเลยค่ะ ก็วางลงไปค่ะ แล้วก็หยิบ แป้งโรตีที่เราเตรียมไว้ให้นะคะ ก็วางลงบนนี้ แตะน้ำมันนิดนึงนะคะ แล้วก็มาทาบนนี้ คลึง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  แล้วก็ใช้ตรงฝ่ามือค่ะ เน้นเน้น ให้แป้งแผ่ออกค่ะ ลักษณะมือที่จะใช้ตีแป้งนะคะ ใช้มือที่ถนัด คว่ำลงแล้วก็มืออีกมือหนึ่งหายขึ้นค่ะ จับแป้งให้อยู่ในลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็แกว่ง ตวัดขึ้น แป้งก็จะรู้สึกว่าแป้งมันจะขยายออกเรื่อยๆค่ะ พ่อแม่อาจจะช่วยจับก็ได้นะคะ พ่อแม่อาจจะต้องช่วยจับนิดนึง แล้วก็ตีไปเรื่อยๆค่ะ ดึงไป แผ่นมันก็จะใหญ่ขึ้น อาจจะตีสองครั้ง หนึ่งครั้ง แล้วก็วนมือเหมือนเป็นวงกลมขยับไปเรื่อยๆค่ะ ยากใช่ไหมคะ แผ่นก็จะเริ่มใหญ่ อ่า นี่เราก็ แป้งมันก็ค่อนข้างใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็มายืด ให้แป้งมันใหญ่ยิ่งขึ้น นี่ มันรั่วแล้วก็แปะๆไปก่อน แล้วก็พับค่ะ พับเป็นสี่เหลี่ยม ทีละด้านนะคะ แล้วก็ไปเปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ รอให้กระทะร้อน แล้วก็ตามด้วยเนยที่เราเตรียมไว้ให้ ใส่ลงไปในกระทะ แล้วก็หยิบแผ่นโรตีค่ะ วาง ให้โดนน้ำมันทั่วๆๆค่ะ
โอ้น่ากินจังเลยอ่ะ ลองกระดาษด้วยนะครับ
ยกมาต้องนะคะ
โอ้
ค่ะ ส่วนน้องๆบ้านไหนนะคะ ที่อยากใส่อะไรเพิ่มไปก็สามารถใส่ได้ เช่นไข่นะคะ หรือว่าจะเป็นกล้วยหอม ข้าวโพด หรือว่ามะพร้าวหอมก็ได้ค่ะ อันนี้สาธิตใส่ไข่นะคะ แล้วก็ตอกไข่ใส่ถ้วยก่อน ตีไข่ให้เข้ากันเหมือนเราทำไข่เจียวค่ะ ก็หยิบ
ได้ชูเลย
โรตีนะคะ นี่ก็ตีไข่ใส่ลงไปค่ะ ก็ห่อพ่อแม่อาจจะต้องช่วยนะคะ ถ้าจะใส่อะไรเพิ่ม เพราะว่าทำยากนิดนึงใส่เนยเพิ่มก็ได้นะคะ ไม่แล้วพี่ แม้ว่าน้องๆจะทอดกันที่บ้านนะคะ เราก็อยากให้น้องๆได้ลองห่อนะคะ อืม แล้วก็บีบนมลงไปตามความชอบเลยนะคะ จะหวานน้อยหวานมาก หวานขนาดไหน จัดไปเลยค่ะ ขอน้ำตาลด้วยค่ะ ยังหวานไม่พอ ตึ๊ดๆๆๆพอแล้วแหละค่ะ นี่สำหรับการห่อ มันไม่ร้อนเท่าไหร่แล้ว เราก็สามารถพับเข้ามาได้นิดนึงค่ะ เลื่อนมาตรงปลาย ก็ห่อ ม้วนไปเรื่อยๆค่ะ จน อย่างนี้นะคะ อันนี้ แล้วก็พับเข้าไปค่ะ อย่างนี้นะคะ ก็พับ ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ